จ้าวันนี้เอาดอกเข็มมาทำ ควบแน่นอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ งานยามว่างชอบ ชำต้นไม้นะจ๊ะ ก็ทำไป ปลูกต้นไม้ชำต้นไม้ เอานี้เอามาควบแน่นนะจ๊ะมีเข็มสีชมพู เหลือง แล้วก็สีแดง แล้วก็มีมะลินะจ๊ะอันนี้เป็นมะลิ เป็นมะลิฉัตร ที่มันแก่มากแล้ว ลองมาชำดูนะจ๊ะ มีเข็มสีชมพูอมส้ม แล้วก็ เข็มสีแดงเข็มสี ส้ม เข็มสีเหลือง มี หลายสีด้วยกัน แล้วก็มีดอกพุด ที่เขาไปร้อยมาลัยนะจ๊ะ ต้นมันแก่ค่ะก็เลยเอามาชำดูนะจ๊ะ คิดว่าจะได้ผลเพราะว่าชำมะนาวไว้2รอบแล้วก็ได้ผลนะจ๊ะ ชำเข็มไว้รอบหนึ่งก็ได้ผลนะจ๊ะมีรากเต็มแก้วเลย ตรงนี้ก็เอามาชำใหม่อีกรอบ รวมรอบที่แล้วก็7กระถางนะจ๊ะ7แก้ว ก็ลองดู อีกหลายวัน ลองดูว่ามันจะรอดไหม ก็ ต้องไปหากระถาง มาปลูก มะนาวที่ชำไว้จ้า ใช้เชือกกระสอบนะจ๊ะมัด หลายๆจะแน่นกว่าหนังยางเพราะใช้หนังยางก็ขาดนะจ๊ะ นานๆไปก็เปื่อย ก็เลยใช้เชือกกระสอบข้าวสารนะจ๊ะ เอามามัด แน่นหนาดีจ้ะตั้งให้พ้น แมว พ้นน้องหมา ตั้งไว้ในบ้านมืดทึบเลย เขาไม่ต้องการแสงแดดอยู่แล้วนะคะ ตั้งให้มืดทึบไปเลย เพราะว่าน้ำก็ไม่ต้องรดแล้วเขาชุ่มแล้ว รอเวลาอย่างเดียวนะจ๊ะ